นิยายเรื่อง วิวาห์เดิมพัน คำโปรย การแต่งงานของอันดาและธเนศ ถูกเดิมพันไว้ด้วยความสำเร็จในธุรกิจ และความลับบางอย่างของครอบครัวทั้งสอง ที่ถูกปิดบังไว้ ชีวิตคู่ที่เริ่มจากผลประโยชน์ มันก็มีเพียงแค่การลงทุนกับผลตอบแทน น้ำตาไม่เคยแห้งไปจากใบหน้าของอันดา เพราะสุดท้ายเธอก็เป็นเพียงแค่ภรรยาที่กอดทะเบียนสมรสไว้ แต่ไม่เคยได้หัวใจของเขาเลย กรงของสังคมขังตัวเธอไว้ ส่วนหัวใจมันโบยบินออกไปหาความสุข ที่ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ใด ตอนที่หนึ่ง เหมาะสม งานแต่งงานของทั้งสองตระกูลยิ่งใหญ่ได้ถูกจัดขึ้นตามความคาดหมายของทุกคนในสังคม เพราะใครๆต่างก็รู้ว่า ครอบครัวของอิทธิฤทธิ์ รัฐมนตรีชื่อดัง สนิทสนมกับครอบครัวของดิเรก นักธุรกิจที่แทบจะควบคุมกิจการทุกอย่างที่ทำงานร่วมกับภาครัฐ ผมอาบน้ำก่อน ถ้ารอจนกว่าคุณอาบเสร็จก็คงจะนานไม่รู้จะแต่งหน้าอะไรกันนักหนา งานแต่งงานหรืองานเล่นงิ้ว ธเนศเดินเข้าห้องน้ำโดยไม่สนใจว่าคำพูดของเขา จะทำให้หญิงสาวที่ต้องจากบ้านมาอยู่ที่อื่นเพราะต้องทำหน้าที่ภรรยากำลังรู้สึกแบบไหน เลือกแล้วก็ต้องทนอย่าอ่อนแอสิอันดา สาวน้อยได้แต่ปลอบใจตัวเอง ในเมื่อเธอก็เป็นฝ่ายยินยอมที่จะแต่งงานตามความต้องการของพ่อและแม่ ทั้งที่รู้ว่าทั้งเธอและเขา แทบจะไม่มีโอกาสได้ใกล้ชิดสนิทกันเลย เธอก็คงต้องทน และหวังว่าเวลาที่ผ่านไปในแต่ละวัน จะทำให้เธอและเขารู้สึกดีด้วยกันมากขึ้น อันดาเดินเข้าไปอาบน้ำหลังจากที่เจ้าบ่าวของเธอจัดการธุระของเขาเรียบร้อย สายน้ำที่ค่อยๆไหลชำระล้างร่างกายในทุกส่วน ทำให้หญิงสาวอดรู้สึกตื่นเต้น กับค่ำคืนนี้ไม่ได้ เพราะถึงแม้เธอกับเขาจะไม่ได้รักกันเหมือนคู่บ่าวสาวคู่อื่น แต่คืนนี้ก็เป็นคืนเข้าหอ ก็คงจะมีเรื่องอย่างที่บ่าวสาวทั่วไปทำกัน ประตูห้องน้ำเปิดออก แสงไฟในห้องนอนที่เหลือเพียงแค่โคมไฟหัวเตียง ทำให้อันดารู้สึกว่า ผู้ชายที่เธอกำลังแต่งงานด้วย ไม่ได้ใส่ใจอะไรกับตัวเธอเลย สาวน้อยรีบคว้าโทรศัพท์มาส่องไปที่โต๊ะเครื่องแป้ง เพื่อที่เธอจะได้จัดการกับตัวเองและรีบเข้านอน เพราะถ้าไฟยังเปิดอยู่แบบนี้ ก็คงจะยิ่งทำให้คนที่นอนอยู่บนเตียงไม่พอใจ เพราะเธอแอบได้ยินเสียงถอนหายใจของเขาหลายครั้ง เวลาที่เธอเผลอทำของร่วง อันดาพยายามสวดมนต์ทำทุกอย่างเพื่อให้เธอสามารถหลับ และผ่านค่ำคืนนี้ไปได้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอคิดว่าจะเกิดขึ้น มันกลับมีเพียงความเงียบสงบ เจ้าบ่าวนอนหลับไปแล้ว เขาหันหลังไม่แม้แต่จะสนใจ ทำเหมือนเธอเป็นเพียงแค่อากาศ ไม่ได้มีตัวตนอยู่บนเตียงกับเขาด้วย อุ๊ย คนที่หลับไปแล้ว อุทานด้วยความตกใจ เมื่อมือหนาของคนที่ทำเหมือนว่าหลับ คล้องมาที่เอวของเธอ คนตัวสูงพาตัวเองขึ้นมาคร่อมร่างเล็ก ปากอุ่นที่ดูเหมือนตอนนี้มันกำลังมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น บรรจงจูบลงไปที่หน้าผากของสาวน้อย ไล่ลงมาถึงแก้มอวบอิ่ม ก่อนที่สองมือของเขาจะจัดการกับเสื้อผ้าชุดนอน ที่ดูจะขวางทางในสิ่งที่เขากำลังทำจนตอนนี้อันดาเหลือเพียงแค่ร่างกายที่เปลือยเปล่า หญิงสาวทำได้แค่เพียงหลับตา และปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปในแบบที่เจ้าบ่าวของเธอต้องการ ความอบอุ่นจากร่างหนาบึกบึน ทำให้หัวใจของคนตัวเล็กรู้สึกวาบหวามเต้นแรงจนแทบไม่เป็นจังหวะ เมื่อถูกสัมผัสของเขาลูบไล้ไปทั่วเรือนร่าง สารวนไปที่จุดที่แสนจะห่วงแหน พายุแห่งหญิงชายพัทวีรุนแรงขึ้น หล่อหลอมรวมทั้งคู่เป็นหนึ่ง เหมือนเส้นทางรักที่มีอุปสรรค เพราะมันคือคืนแรกของอันดา เขาคือสามีคือผู้ชายที่เธอแต่งงานด้วย ถึงแม้มันอาจจะไม่ได้เกิดจากความรัก แต่หัวใจของอันดาก็คิดว่าเขา จะคือผู้ชายคนแรก และคนสุดท้ายของเธอ เธอจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด แม้ว่าจุดเริ่มต้น มันอาจจะไม่ได้มีความสุขเกิดขึ้น แต่เธอจะทำทุกอย่าง ให้ครอบครัวของเธอ เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ นอนหลับดีไหมลูก เปลี่ยนที่นอนใหม่ แต่แม่คิดว่าลูกชายของแม่คงจะกอดหนูอันดาจะนอนหลับทั้งคืน นารีที่กำลังยืนคุมแม่บ้านให้จัดโต๊ะอาหาร เดินมารับลูกสะใภ้ที่บันได เมื่อตอนนี้อันดากำลังเลอลงมาที่ชั้นล่างกับธเนศ หลับสบายค่ะคุณแม่ สาวน้อยส่งยิ้มหวาน ถึงแม้ตัวเธอจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับธเนศเท่าไหร่ แต่สำหรับนาลีและอิทธิพลพ่อแม่ของสามี เธอรู้สึกคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กๆ เพราะทั้งสองครอบครัวจะไปมาหาสู่กันตลอด แต่ธเนศมักจะไม่ค่อยตามพ่อและแม่ไปด้วย ลางานกี่วันละลูก อิทธิถามลูกสะใภ้เพราะอาชีพรับราชการครูของอันดาทำให้เธอไม่สามารถลางานได้นาน เพราะไม่อยากทิ้งเด็กๆไว้ โดยเฉพาะโรงเรียนที่เธอสอน คุณครูแต่ละคนก็มีคาบสอนของตัวเองเป็นจำนวนมาก ถ้าเธอยิ่งลาหลายวัน ก็จะยิ่งทำให้เพื่อนๆต้องเหนื่อยในการสอนแทน พรุ่งนี้ก็ไปทำงานแล้วค่ะ สาวน้อยส่งยิ้มหวานตลอดการสนทนาบนโต๊ะอาหารถึงแม้ว่าสามีของเธอจะไม่พูดอะไรออกมา เขาทำเหมือนกับว่าโลกทั้งใบมันไม่ได้สดชื่นเหมือนอย่างที่เธอกำลังคิด ตั้งแต่วันแรกที่อันดาเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้ จนถึงวันนี้ก็เป็นเวลา1 เดือนแล้วเธอรู้สึกคุ้นเคยกับทุกคนมากขึ้น โดยเฉพาะกับธเนศ ตอนนี้สามีของเธอกลายเป็นผู้ชายที่พูดเก่งมากกว่าเดิม ถึงแม้เขาจะยังดูเป็นคนแข็งๆอยู่ก็ตาม แต่ความเป็นสามีภรรยาทำให้อันดารู้สึกชินกับการที่สามีเป็นแบบนี้ เธอไม่รู้สึกน้อยใจเหมือนที่เคยรู้สึกในตอนแรก กระเป๋าสานจากเมืองเหนือผมเห็นว่ามันน่ารักดีก็เลยซื้อมาฝากธเนศเพิ่งกลับมาจากการประชุมกับลูกค้าที่จังหวัดเชียงใหม่ ส่งกระเป๋าหวายใบสวยให้กับภรรยา น่ารักจังเลยนะคะขอบคุณคุณธเนศมากที่มีของฝากติดไม้ติดมือมาฝากอันดาอยู่เป็นประจำสาวน้อยลุกขึ้นไปกอดสามีใบหน้าของเธอแนบลงกับหลังของเขาด้วยความคิดถึง ตลอดเวลาที่อยู่บ้านหลังนี้ครอบครัวของธเนศไม่เคยทำให้อันดารู้สึกว่าเธอเป็นเพียงแค่ลูกสะใภ้ ทุกคนต่างดูแลเธอเหมือนเป็นลูกสาวแท้ๆคนหนึ่ง จะมีแค่ท่าทางของธเนศเท่านั้น ที่อันดาได้แต่หวังว่าความเฉยชาของเขาจะหมดไป คุณนอนก่อนเลยนะ ผมมีเรื่องจะลงไปปรึกษาคุณพ่อ ชายหนุ่มแกะมือเล็กที่โอบกอดเขาออกให้พ้นตัวเพราะวันนี้การเจรจาธุรกิจที่เชียงใหม่มีปัญหามากมาย ที่เขาอยากจะปรึกษาบิดา แต่ไม่อยากเสียเวลาที่จะต้องมาเอาใจสาวน้อยที่กำลังนอนออดอ้อนเขาอยู่ ทั้งที่ก็รู้ว่าเธอกำลังคิดถึง เพราะเขาไปดูงานที่เชียงใหม่ทิ้งให้เธอต้องอยู่บ้านคนเดียวหลายวัน ตอนที่2ส่วนเกิน3 เดือนผ่านไป เรายังเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่ไหม ทำไมดิเรกถึงได้ทำแบบนี้กับพ่อ อิทธิพูดกับลูกสะใภ้เรื่องนี้เป็นครั้งที่2หลังจากที่ดิเรกพ่อของอันดาไม่สามารถช่วยให้เขาชนะการประมูลในการทำโครงการใหญ่ ในแถบภาคเหนือ ทั้งที่ผ่านมาเขาก็ชนะทุกโครงการโดยมีพ่อของอันดาคอยให้การช่วยเหลือ คุณพ่อบอกว่าเรื่องนี้มีผู้ใหญ่จ้องอยู่ถ้าการชนะโครงการนี้เป็นไปอย่างไม่โปร่งใส อาจจะทำให้ทุกอย่างที่ผ่านมาโดนกลับไปตรวจสอบ อันดาพูดตามที่บิดาของเธอได้บอกไว้ในวันที่เธอถูกอิทธิสั่งให้ไปช่วยขอร้องให้พ่อช่วยเหลือในโครงการเพื่อให้โครงการนี้ได้รับชัยชนะในการประมูล หญิงสาวถึงแม้จะไม่ค่อยรู้เรื่องราวในสิ่งที่ทั้งสองครอบครัวนี้ทำด้วยกัน แต่จากข้อความที่เธอได้รับฟังทั้งที่พ่อสามีและพ่อของเธอได้ฝากกันมา ก็ทำให้อันดาพอรู้ว่าทั้งคู่กำลังทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง น่าแปลกใจที่ครอบครัวของเราดูแลหนูเหมือนลูกแท้ๆ แต่ดูเหมือน พ่อของหนูจะไม่ได้คิดแบบนั้น สงสัยพ่อคงต้องทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้พ่อของเรารู้ว่า เขาไม่ควรจะปฏิเสธการช่วยเหลือคนที่ครอบครัวเดียวกัน อันดารู้สึกไม่ชอบใจในคำพูดของพ่อสามี มันฟังดูคล้ายคำขู่ หญิงสาวจึงตัดสินใจที่จะถามออกไปตรงๆ ว่าสิ่งที่พูดหมายถึงอะไร แต่ยังไม่ทันที่เธอจะได้อ้าปากถาม สามีของเธอก็เดินเข้ามากลางวงสนทนา เห็นบ่นเมื่อวานว่ายังไม่ได้ออกข้อสอบให้เด็ก ก็ขึ้นไปทำงานของคุณได้แล้ว หญิงสาวไม่ได้รู้สึกว่าสามีของเธอกำลังปกป้อง จากการที่เธอโดนอิทธิต่อว่า แต่อันดากำลังรู้สึกเหมือนเขาไม่ต้องการให้เธอถามถึงคำขู่ที่พ่อของเขาเพิ่งพูดออกไป นับตั้งแต่เกิดเรื่องวันนั้นมา อันดาก็สัมผัสได้ถึงบรรยากาศในบ้านที่เปลี่ยนไป จากที่เธอเคยไปโรงเรียนและอยากจะรีบกลับบ้านเพื่อมาอยู่กับครอบครัวสามี ตอนนี้เธอกลับรู้สึกเหมือนทุกครั้งที่เธอต้องกลับจากโรงเรียน มันเหมือนกับเธอกำลังเดินเข้ามาในกรงขังที่มีแต่ความอึดอัดทั้งร่างกายและหัวใจ กับข้าวก็ทำให้มันประหยัดหน่อยแล้วกัน เพราะตอนนี้บ้านเราไม่ค่อยมีรายได้ โครงการที่คิดว่าจะชนะสุดท้ายก็แพ้ เสียเงินเตรียมจะลงทุนไปตั้งมาก ก็ช่วยๆกันประหยัดหน่อย นารีพูดกับแม่บ้านเสียงดัง เมื่อเห็นว่าลูกสะใภ้ของเธอเพิ่งกลับจากทำงาน และกำลังเดินผ่านหน้าประตูครัว เหมือนต้องการจะให้อันดารับรู้ว่าตอนนี้ครอบครัวของเธอกำลังลำบาก หลังจากที่ไม่ชนะการประมูลในโครงการใหญ่ที่ผ่านมา เรื่องของครอบครัวเราสองคนในเรื่องของธุรกิจ อันดาไม่รู้เรื่องเลยนะคะ ทำไมดูเหมือนทุกคนกำลังจะบีบอันดา เพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่เขาต้องการ หญิงสาวทนไม่ไหวอีกแล้ว เธอเลือกที่จะพูดกับสามี ตอนนี้ร่างกายของเธอก็อ่อนแอ รู้สึกเหมือนคนไม่ค่อยจะได้พักผ่อน ตื่นเช้ามาก็เวียนหัวคลื่นไส้อาเจียน อันดาคิดว่าทั้งหมดมันเกิดจากความเครียดสะสมที่เธอถูกครอบครัวของสามีพูดจากระทบกระแทกแดกดันอยู่ตลอด ผมว่าคุณคิดมากไป เท่าที่ผ่านมาผมยังไม่เคยได้ยินพ่อกับแม่ต่อว่าคุณเลยสักคำ คุณแม่ก็คงจะบ่นกับแม่บ้าน บ่นกันเอง หรือไม่ก็พูดกับผม คงไม่ได้คิดว่าจะประชดประชันอะไรตัวคุณหรอก หรือว่าคุณเองกำลังรู้สึกร้อนตัว เพราะรู้ว่าสิ่งที่พ่อคุณ กำลังทำอยู่ มันเกิดจากการไม่เห็นครอบครัวของลูกเขยสำคัญ ธเนศมือล้วงกระเป๋ายืนจ้องหน้าภรรยาของเขาอย่างจริงจัง การพูดแววตาที่เขามองมันคือความรู้สึกที่ทั้งโกรธน้อยใจ และเหมือนเขามองว่าเธอก็คือส่วนหนึ่งที่ทำให้บรรยากาศในครอบครัวของเขาเป็นแบบนี้ ตอนที่ครอบครัวของเราอยากให้เราแต่งงานกัน อันดาก็ไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลย พอถึงวันนี้วันที่มีปัญหาทำไมเหมือนทุกคนกำลังโยนความผิดมาให้อันดา ทำไมผู้ใหญ่ไม่ไปคุยกันเอง สาวน้อยทรุดตัวนั่งลงกับเตียงนุ่ม สองมือปิดลงไปที่หน้าร้องไห้สะอื้น เธอรู้สึกเหนื่อยล้าและสับสนไปหมด ร่างกายที่อ่อนแอตอนนี้ทำให้เธอรู้สึกว่าไม่อยากจะทนอยู่ที่นี่อีกต่อไป เรียนจบมาจนสอบได้ราชการแต่ดูเหมือนคุณจะอ่อนแอเกินกว่าที่ผมคิด เรื่องนี้ก็ไม่มีใครบอกว่าเกี่ยวกับคุณมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ ผมเองก็ไม่เคยต่อว่าหรือพูดอะไรไม่ดีแล้วนี่อะไรมานั่งร้องไห้เรียกร้องความสนใจ ตอนนี้ธุรกิจของครอบครัวผมมีปัญหามากพอแล้ว อย่าให้คุณต้องเป็นปัญหาอีกหนึ่งอย่างในชีวิตของผมเลยธเนศรู้สึกสงสารที่เห็นภรรยาของเขาร้องไห้แบบนั้น แต่ความโมโหและหงุดหงิดในหัวใจก็ทำให้เขาเลือกที่จะเดินออกจากตรงนั้นเพราะไม่อยากเห็นเธอร้องไห้ อันดาขอกลับไปอยู่ที่บ้านได้ไหม หญิงสาวตะโกนเสียงตามหลังไปแต่กลับไม่มีเสียงของอีกฝ่ายตอบกลับมา เขาทำเหมือนไม่ได้สนใจในสิ่งที่เธอกำลังต้องการ อันดารู้สึกเหมือนเธอไม่ใช่เมียแต่เธอเป็นเพียงแค่ภาระที่ทำให้เขารู้สึกรำคาญใจ เธอจะมีหน้าที่เป็นภรรยาเขาก็ตอนหลังจากที่โคมไฟดับลงเท่านั้น นอกจากนั้นเธอก็เหมือนส่วนเกินในบ้านหลังนี้ ตั้งแต่วันที่พ่อของเธอไม่สามารถทำประโยชน์ให้กับธุรกิจของครอบครัวนี้ได้อีก ตอนที่3ยากไปอีกกับชีวิต จะรีบปิดไฟทำไมคะ อันดายังไม่ได้เตรียมของใส่กระเป๋าสำหรับไปสอนพรุ่งนี้เลย หญิงสาวที่กำลังนั่งทาครีมอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้งถามสามีด้วยความแปลกใจเพราะเมื่อธเนศเดินออกมาจากประตูห้องน้ำ เขายืนมองไปที่กระเป๋าเดินทาง2ใบ ที่ถูกวางอยู่หน้าตู้เสื้อผ้า ชายหนุ่มก็ปิดไฟลงทันทีธเนศไม่คิดจะตอบภรรยาแต่เขากลับเดินตรงมาช้อนตัวเธอจากเก้าอี้แล้ววางคนร่างเล็ก จนคล้ายกับจะโยนมากกว่า ลงบนเตียงก่อนที่ตัวเขาจะโถมขึ้นไปอยู่บนร่างของเธอ ความเร่าร้อนในหัวใจของชายหนุ่มที่คิดว่ากระเป๋าเดินทาง2ใบนั้น คงหมายถึงการที่อันดาต้องการจะกลับไปอยู่ที่บ้าน มันทำให้ความรู้สึกของคนที่กำลังสับสนในหัวใจ ทำอะไรไม่ถูก รู้เพียงว่าคืนนี้เขาอยากจะกลืนกินร่างเธอให้สมกับที่เธอจะไปจากเขา เขาจะทำให้เธอรู้ว่ารสรักที่เขามอบให้มันมีความสุขเกินกว่าที่เธอจะแยกไปอยู่ที่อื่น คุณเป็นอะไรเนี่ย อันดาพยายามที่จะผลักแขนทั้งสองข้างของชายหนุ่มที่กำลังโอบกอดรัดตัวเธอไว้ เพราะต้องการอยากรู้ว่าเขาไปโกรธอะไรถึงได้ทำรุนแรงแบบนี้ แต่ในเมื่อหญิงสาวพยายามจะอ้าปากถาม ปากอุ่นได้รูปก็กลับบททับขยี้จนเธอมีเพียงแค่เสียงครางออกมา ร่างเปลือยเปล่าของคนทั้งคู่ส่งต่อความรู้สึกที่ทั้งอบอุ่นและรุนแรงให้แก่กัน ด้วยหน้าที่ภรรยาและหัวใจก็ผูกพันกับเขาไม่ใช่น้อย ทำให้สาวน้อยอันดาได้แต่ยินยอมปล่อยตัวและใจไปกับทุกสัมผัสโอบกอดที่เขามอบให้ คุณเห็นกระเป๋าเดินทางของอันดาไหม ธเนศไม่ตอบเขาใช้หางตามองที่ภรรยาเพื่อต้องการให้เธอรู้ว่าเขาหงุดหงิดเกินกว่าจะตอบคำถาม ครูที่โรงเรียนเสาร์อาทิตย์นี้เขาจะเดินทางไปต่างประเทศก็เลยจะยืมกระเป๋าเดินทางอันดา ไม่รู้ว่าตอนนี้คุณเอาไปไว้ที่ไหนอันดาบอกกับเขาไว้แล้วว่าวันนี้จะไปให้ ชายหนุ่มที่กำลังลืมใส่นาฬิกาถึงกับแอบยิ้มกับตัวเองเมื่อได้รู้ความจริงว่ากระเป๋าเดินทางสองใบที่ตั้งอยู่หน้าตู้เสื้อผ้า หญิงสาวไม่ได้ต้องการจะไปจากเขาแต่เธอแค่จะเอาไปให้เพื่อนยืม ผมเห็นว่ามันเกะกะก็เลยไปไว้ที่ห้องเก็บของธเนศพูดจบเขาก็เดินไปเอากระเป๋าเดินทางทั้งสองใบกลับมาคืนให้อันดาโดยที่ยังคงทำหน้าจริงจังทั้งที่ตอนนี้เขากำลังรู้สึกอายตัวเองที่เผลอแสดงออกให้หญิงสาวได้รู้ว่า เขาจะไม่พอใจมากถ้าเธอจะกลับไปอยู่ที่บ้าน บรรยากาศข้างบนถึงแม้มันจะดูตึงไปบ้างแต่มันก็ยังถูกผ่อนคลายด้วยความรู้สึกบางอย่างในหัวใจของคนทั้งคู่ แต่เมื่ออันดาเดินลงมาข้างล่างเธอถึงสัมผัสได้ถึงไฟร้อนที่มันคอยแผดเผาเธออยู่ข้างกาย คุณเป็นอะไรธเนศรีบลุกแล้ววิ่งตามภรรยาไปที่ห้องน้ำด้วยความตกใจเมื่ออันดาใช้สองมือปิดปากและรีบวิ่งไปอาเจียนที่ห้องน้ำที่อยู่ในห้องรับแขก คุณกลับไปกินข้าวเถอะค่ะ อันดาขอกลับไปอยู่บ้านเถอะมันไม่ไหวแล้ว มันไม่เคยเป็นบ้านเลยมันเป็นสงครามครอบครัวของคุณจะทำให้อันดารู้สึกผิดไปถึงไหน หญิงสาวพรั่งพรูคำพูดมากมายโดยไม่สนใจว่าเสียงที่ดังของเธอจะทำให้พ่อแม่ของทางนี้ได้ยินทุกบทสนทนา คุณไม่สบาย อย่ามาพานพ่อกับแม่ของผมนะธเนศขึ้นเสียงบ้างเพราะเขารู้สึกว่าตั้งแต่อันดามาถึงโต๊ะอาหารพ่อกับแม่ของเขายังไม่ได้พูดอะไรถึงเธอมากมาย คุณเป็นสามีที่ไม่เคยปกป้องภรรยามีแต่คำว่าให้อดทนมีแต่คำว่าคิดมาก ถึงพ่อแม่คุณจะไม่ได้พูดอะไรแต่สายตาที่เขามองมันแสดงบอกเลยว่าเขาไม่ต้องการเห็นอันดาที่นี่แล้ว หญิงสาวตัดสินใจไม่กลับไปที่โต๊ะอาหาร เธอคว้ากระเป๋าทำงานและเดินตรงไปที่รถ ความรู้สึกของเธอถึงแม้มันจะบอกกับตัวเองได้ว่าเธอไม่ควรจะอยู่ที่นี่ต่อไปแล้ว แต่หน้าที่การงานหน้าตาทางสังคมของเธอและของทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทำให้เธอคิดว่าคงไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้ด้วยอารมณ์ คงต้องให้ทุกอย่างผ่านการคิดมากกว่านี้ ตลอดเวลาที่อยู่ที่โรงเรียน อันดามีอาการเวียนหัวและอาเจียนโดยตลอด เพื่อนครูจึงตัดสินใจที่จะพาหญิงสาวไปหาหมอในช่วงของเวลาหลังเลิกเรียน เพราะอันดารับปากกับเพื่อนหลายครั้งแล้วว่าจะไปหาหมอด้วยตัวเอง แต่หญิงสาวก็กลับเลือกที่จะไม่ไป คุณกำลังตั้งครรภ์เป็นอาการแพ้ท้องไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง หมอจะให้ยาไปกินจะได้ดีขึ้น อันดาคิดว่าทางออกในชีวิตของเธอตอนแรกมันก็มืดมนไปหมดแล้ว แต่เมื่อตอนนี้เธอได้รับรู้ว่าตัวเองไม่ได้มีเพียงแค่หนึ่งชีวิต มันทำให้เธอยิ่งหาทางออกในชีวิตไม่เจอ คำว่าลูกมันยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เธอจะรู้ได้ว่าทางเลือกไหนจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับเขา คุณธเนศ สาวน้อยที่ถือถุงยาเดินออกจากหน้าคลินิกเรียกชื่อสามีด้วยความตกใจ เพราะตอนแรกคนที่รอเธออยู่ด้านนอกคือเพื่อนครูแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นสามีของเธอมานั่งรอแทน ผมแวะไปหาคุณที่โรงเรียนตั้งใจว่าจะรับกลับบ้าน และพรุ่งนี้จะมาส่งแต่เห็นครูเวรบอกว่าคุณมาหาหมอที่คลินิกก็เลยตามมา ชายหนุ่มพูดเพียงเท่านี้เขาไม่แม้แต่จะถามว่าอาการของเธอเป็นอย่างไร และในเมื่อเธอเป็นคนขับรถมาที่คลินิกนี้ เขาเองก็ตัดสินใจขับรถกลับไปที่บริษัทของเขาต่อปล่อยให้หญิงสาวกลับบ้านเองถึงแม้ว่าตอนนี้ร่างกายของเธอจะดูอ่อนเพลียก็ตาม